สวัสดีครับ วันนี้เรามาตกปลากันที่ บึงปราการเนาะ โอเค ที่นี่จะมีเป็นปลาสวายปลาบึกอะไรประมาณเนี้ยฮะ แบบสายเยอะอะไรเงี้ย เขาเรียกปลาหนัง ค่าคัน100ครับ วันนี้เป็นวันที่2ที่เราลองมาตกดูนะ มือใหม่ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีครับ เดี๋ยวขอประกอบเบ็ดกันครับ
ค่าอาหารปลาอะไรนะ50 บาทเหรอ
ถังเล็ก50แต่ถังใหญ่ไม่รู้ว่าไม่เคยใช้ถัง
อันนี้คือถังเล็ก เปิดดูได้ปะ
ได้
อุ้ยคืออะไรอ่ะ
อาหารปลา
เกล็ดขนมปังอะเหรอ ขอบขนมปังป่ะเนี่ย
เออ
นี่ขนมปังโฮมวีตป่ะ
ไม่รู้
เหมือนเลย อื้อหือกินเหมือนขนมกินได้ปะเนี่ย อันนี้ทำอะไรอยู่
อันนี้ผูก เขาเรียกผูกหน้าเบ็ด
ดูยากเหมือนกันนะ
ไม่รู้มัดผิดหรือเปล่านะ เมื่อวานตกได้ไงก็เลยแบบ เนี่ยได้ใจ ก็เลยมาอีกวัน
อันนี้คืออะไรอ่ะ น่ะ ปิวไปแล้วอ่ะ
แต่วันนี้มีแข่ง ไม่รู้จะตกได้ถึงกี่โมง เขาบอกตกได้ถึง5 โมง
ใช่เหรอ
เอ้ย6 โมง
มันกินขนมปังเงี้ยเหรอ แล้วจะปั้นยังไงอ่ะ
เดี๋ยวปั้นเล็กเอา
มันปั้นได้ด้วยเหรอ
นะ
มันปั้นได้เลยเหรอ
ปั้นได้
เอ้าเหรอ
ถ้าปั้นยากก็ ปั้นน้ำ
จะอยู่ไหมอ่ะ
ไม่รู้น่าจะอยู่แล้วมั้ง อันนี้ตะกร้อเล็กไป
เขาอยากลองปั้นบ้างอ่ะ
ก็ปั้นเล่น
แต่มันต้องเลอะไง ป่ะ ได้แล้วเหรอ
มันจะแตกเปล่า เอามาใกล้
จะโดนหน้าไหมเนี่ย โห มันไปไกลยังวะ แล้ว
ก็เปิดหน้าลอก ให้ปลามันดึงได้นะครับ ไม่งั้นเบ็ดเราจะหาย <laughs> ถ้าไม่เปิดให้แบบปลามันดึงได้ พอมันกินแล้วเบ็ดมันจะหาย
ทำไมอ่ะ เบ็ดมันหายคือมันลงไปข้างล่างเหรอ
มันก็ดึงลงไปเลยอ่ะ
เอาเหรอ แรงเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็วาง เรียบไปอย่างนี้เลย
มันติดแล้วเหรอ อุ๊ย เฮ้ยไปไหนแล้วอะ เฮ้ยมันพาไปไหนอะ
ดึงแรงเกิน
ไม่หนุ่มมันเขาเห็นมันไปไหนไม่รู้ มุ้ย คันเบ็ดจะพังไหมเนี่ย ตัวมันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงไหนแล้วอะ อุ้ย ฮะ
เอาที่ช้อนให้หน่อยนะ
ช้อนอยู่ไหนอะ
น่ะแขวนนี่นะ
โอ้โห แก้วโคตรหนัก
เออหนักจริง
นี่ตัวอะไรอ่ะ อู้
มา ครับผม ตัวแรกของเรา เทียบกับแขนเลย โอ้โห
เออสงสารมันนะ ดูดิ
แต้มแรกของเราครับ แต่ที่ช้อนเนี่ย
หนักมากอ่ะ
โคตรหนัก
ยกไม่ไหวเลยเมื่อกี้โอ้โหเป็นเหล็กเปล่า <laughs> หิวข้าวเหรอ
หิวเลยข้าวเที่ยง มานึกว่าเขาจะขายตามสั่งวันนี้ วันนี้เขาไม่ขายตามสั่ง
ต้องสั่งเข้ามากินเองเนาะ
ฮะ
ต้องสั่งเข้ามากินเอง
สั่งแก๊ปเข้ามาได้ครับทีนี้ ให้มาส่งถึงหน้าบ่อเลย หน้าบ่อนี่คือตรงนี้เลยนะ
ตรงไหน
ตรงหน้าซุ้มเลยนะ
อ๋อเหรอ
มีเครื่องดื่มขายครับที่นี่ วันนี้ป้าเขาไม่ได้ทำตามสั่งเพราะว่าป้าเขา
เขาจะขายตอนเย็นเขาเตรียมของ
ปั้น เขาจะปั้นสาคูแล้วก็ เตรียมขายตอนเย็นครับ
เพราะตอนเย็นมีแข่ง
เพราะตอนเย็นมีงานแข่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาเต็มเลย
มีเสียงกิ้ง ได้ตะกร้อมาใช้ครับ
หืม แล้วก็อะไรวะ
ตะกร้อใครไม่รู้เหมือนจะขาดในบ่อ ต้องย้ายที่ครับเพราะว่า ลุงเขาบอกว่าที่นี่เขาบอกไม้ท้ายบ่อมีสไลด์ ก็เลย
เขาเอามา
เชื่อลุง
เขาเอาของมาจองที่กันเหรอ ปั้นใหม่เหรอ โอ้เขามีปลั๊กให้นี่หว่า
ใช่มีปลั๊กมีไวเลสให้ ปั้นเหยื่อแบบฝังนะครับก็คือฝังตะขอลงไปในก้อนใหญ่เลย
นะ
หน้าลอกครับ
อุ้ย มันแตกเหรอ
แตกเหรอ
เออมันกระจายเต็มเลย
วันนี้ร้อนจัดครับต้องย้ายฝั่ง ขอลาไปก่อนนะครับ
โอ้โหร้อนมาก
แจ้งราคาไว้เลย
ตีฝั่งเดียวเลยครับ มันเหมือนกับตีการปากกระเปียนั่นน่ะ
ใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ
แบบลักษณะเดียวกันเนี่ย อ๋อ แบบเบาๆเลยพิ้ว
แล้ววันนั้นผมก็ตีไปใหญ่ผมตีหาปลาไซส์ไปหาปลาไซส์ ไปหาปลาไซส์นะปุ๊บ ได้ปลาเล็กไปหาปลาไซส์หาไม่เจอผมจะเล็กสุด4 โลอ่ะ เขาเล่นปลา2 โลกว่า
เอา
ไปข้างๆตีปลาไม่แดกไม่แดกจริงมันขึ้นกระสือตอน3 ทุ่ม มันตีไม่กินอ่ะ มันกิน3 ตัวไม่ปวดหัวไปเลยไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
ทั้งคืนแดก3 ตัวปวดหัวกูนั่งมองวัด
จังหวะนะ
เออแล้วไม่กินกระสือทุเรศเนี่ย
สงสัยว่าเฮล่ามั้งที่ไปเนี่ย
มันตัวใหญ่มากเลยเหรอ ต้องใช้แรงดึงวะ
ลองดึงมาละ
โอ้โห คันเบ็ดน่าจะปลิวลงน้ำอ่ะ อุ้ย
ที่ช็อต
อุ้ย ตัวใหญ่จังอ่ะ เธอตัวใหญ่จังอ่ะ
ดึงดึงไว้
โอ้ย โอ้ย โอ้ยตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ โอ้ย
รอ เดี๋ยวปากครับ
เป็นไง
จับช่วงนี้
ไม่แค่สัมผัสเฉยๆไปลูก หนักไหม
หนัก
อะไรที่ว่านี้เราก็เคยเลี้ยงไว้เป็น
นะ
โอ้ยเปียกหมดเลยอ่ะ ต้องตัดแล้วบอก กระป๋อง เดี๋ยวนะ
ใส่ เป็นไงบ้างครับ พอได้อยู่เว้ย
อ๋อ
เขาเอาอาหารมาเป็นกระป๋องใหญ่มากเลยเนาะ
ฮะ
วันนี้คนเยอะมากเลย มาเตรียมของ
เออ ตอนนี้ได้สองปะสองหรือสาม
สามไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอ เดี๋ยวไปดูกันอีกที วันนี้คนเยอะครับ เพราะว่ามีงานแข่ง
เดี๋ยวเขาจะแข่งกันตอนเย็นเนาะ
ใช่
รถเต็มเลย
เย็นนี้น่าจะประมาณหลัง6 โมง ไม่รู้ว่างานเขาเริ่มแข่งกันกี่โมง
คนเยอะมาก
เพราะว่าคนเริ่มมาจองที่ ตอนนี้ เรากำลังเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ หลังจากที่ ไปตกปลามา ก็ วันนี้ก็พอได้เยอะครับ แต่ก็ ไปกันแค่สองคน เนาะ
ใช่ แต่ก็มีเพื่อนเต็มเลยนะ
ก็วันนี้คนเยอะครับ คนเยอะเพราะว่าช่วงเย็นเขามีงานแข่งอย่างที่บอกไปก่อนนี้ ก็ คลิปนี้เป็น EP ตกปลาเราครับ ก็คือ เดี๋ยวลองทำดู EP ตกปลาเพราะก็ชอบตกปลาเล็กๆน้อยๆอยู่ ถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ